สวัสดีครับ ช่องพายเลิฟครับ มาเบิงส่องช้างนอนเด้อพี่น้อง <laughs> อย่าใส่ไก่เงาอันต้นกล้วยหลายมันสิตายมันเข้ม ใส่ห่างๆครับ โปรดสังเกต โปรดฟังนะครับ เครื่องตัดหญ้าอยู่ใกล้ๆนี่นะพี่น้อง ยังไม่สนเลยครับ ง่วงนอนครับ บรรยากาศให้ครับ หนังท้องตึงหนังตาหย่อนครับ พ่อก็สังเกตดูลูกสาวเขาว่าลูกสาวเขาเป็นหยัง กินดินอีกแล้วพี่น้อง แม่พิมพ์ ลูกนี่คือสิแพ้โดนแท้ ฮะ นี่หยังพ่อใหญ่เกต ขั้นนี้หยัง แม่พิมพ์เป็นอะไร ขั้นขา อ้าว คือบ่เก็บตัวนี้ โอ้ แนมเห็นงาน้อยๆ นอนไป นอนไป แม่บ่ว่า แม่ยืนถ่ายรูปแน่ เป็นพรีเซนเตอร์ให้แม่แน่ ลูกชายเจ้ามันเนาะ <laughs> เมื่อคืนก็นอน บ่แม่นว่าบ่ได้นอน เมื่อคืนก็นอนทั้งคืน ไม่ใช่ว่าไม่ได้นอน โอ้ ลมหนาวมาแล้วพี่น้อง ลมหนาวมาแล้ว ลูกเฮ็ดหยัง ลูกเฮ็ดหยัง นอนต่อแล้ว นอน นอนลงแล้ว นอนลงแล้ว นอนลง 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 นอนลงแล้ว นอนลง โอ้ย คือหนาวแท้ นอนลงแล้ว นอนลงแล้ว บ่แย่ง บ่แย่ง โอ้ย โอ้ย ที่แม่มื่นสิเกือบล้ม พ่อใหญ่เกดย่างหาหยัง ย่างเลาะหาเห็ด นอนแค่นั้นบ่ นอนแค่นั้นบ่ ตื่นมาก็เดินวน ได้ยินเสียงแม่ฮักล่ำอ้อยลุกขึ้นปึ้งปังเลยคุณชาย เอาอ้อยคุณชายก่อนนะครับ นี่หยังพ่อใหญ่เจก ฮะ อะไร คือเอาหน่อยแท้ หาเห็ดหาข้างๆบ้านนี่แหละพี่น้อง เห็ดนี่ก็ออกแต่กินไม่ได้เขาละมากปลอม <laughs> เห็ดปลอมเห็ดปลอมเห็ดเบียร์พี่น้อง นึกว่าจะนอนนานนอนแป๊บเดียวเองคุณสาย บรรยากาศ ช่วงเช้าเย็นสบายสบาย แต่สำหรับแม่ love หนาวพี่น้องหนาว หนาวแล้ว ฟืนไฟก็ก่อไม่ได้พี่น้องลมแห้ง ย่านไหมเฮือนไหมซ่าน อู้ยลมแรงลมแรงหนาวสถาน เบิ่งลมแห้งพี่น้อง กินข้าวอิ่มแล้วกินน้ำลงไปหนาวสะบั้นใน อู้ยเย็นเย็นเย็น กินอิ่มเสร็จเดี๋ยวก็นอนต่อนะคุณชาย บรรยากาศมันให้ครับ ไปไหนไม่ได้ครับอยู่บ้านพักผ่อนอยู่บ้านครับ โอ้ยคนกับพ่อคนเนาะ อะไรพี่ตู่เบ้ย เห็นพี่ป๋องเราไหมพี่ป๋องน่ะ ดูพี่ป๋องก่อน โอ้นี่ไงพี่ป๋อง หนาวมาก ต้องใส่เสื้อให้อ้าวกำลังตื่นเหม็นบ่นี่ เหยียดขี้ข้านนี่เอา พี่ป๋องก็หาซื้อชุดให้ใหม่แล้ว ชุดใส่ไม่ได้แล้ว อ้วนกลมครับ <laughs> ต้องหาชุดให้ใหม่ พี่ป๋องเป็นเด็กติดผ้านะครับโปรดสังเกต นางจะชอบผ้ามากเลย พี่ป๋องเป็นเด็กติดผ้า เสื้อน่ะสองมือแล้วพี่น้องว่าท่านถอด <laughs> ตั้งแต่ฝนตก <laughs> หนาวครับป๋องบอกว่าไม่ต้องถอดนะแม่ หนาว ว่าอยากให้ถอดกับย่าไปเล่นน้ำนะป๋องห้ามเข้าป่า มาดูชายเลิฟ ดูพี่ป๋อง อย่าคายว่าผู้ละเบ้ยกืนในเป็นหยังกินแต่น้ำมันจะมาสีอิ่มมันจะมาสีอ้วน กืนลึดกืนลึดได้เป็นหยัง แค่ว่าเต็มปากอยู่ เอาคุณนายพิมพ์ทำไมเธอโยกจังวันนี้ กินก็โยกได้นี่ มาเบิง มัน ดูเบิงพี่น้องเอ้ยเครือมัน หักจอยต้นมัน หัก ล่มมาฝนตกแห้งล่มมาหักเลย มันนี่แม่เลิบ สี่ขุมสิได้กินบ่พี่น้องแต่ว่าเครือบ่ขาดดอกแต่ว่า มันหนักหนักใบ ต้นผักแค่มันกับบ่มันเนาะพี่น้องต้นแค่กับบ่มัน บอกเลย หักลมจอย ลมแห้ง กล้วยอีแม่เลิฟสิอยู่ทนท่านบ่นี่ ต้นใดเหลือก็เอาต้นใดบ่เหลือก็ตัดให้เลิฟกิน ต้นไหนล้มก็ตัดให้ช้างกินนะครับ ป๋อง ยาเข่าปลา มาเด้อมาเด้อมาเด้อมันเสียมันสิเปียกนะแล้ว ไปก่อนไปก่อนเออ ไปก่อนเด้อ ทำไมเธอมึงวิ่งไปวิ่งมา ฮะ ปัง ดูแม่พิมพ์ แม่พิมพ์ กินดินอีกแล้วพี่น้อง กินดินอีกแล้ว พี่ปองเอ้ย ปองครับ ครับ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  ครับอ้าวพี่ปองอ้าวพี่ปอง อ้าวกินลงไป กินให้อิ่มแทนย่าเลย โอ้ยพักได้แค่อาทิตย์เดียวเอง ท้องเสียอีกแล้ว พี่ปัง บรรยากาศบ้านloveนะครับ อากาศครึ้มๆน่านอนมากเลยกินข้าวอิ่มแล้วก็หิวนอนพี่น้อง น่านอนมากเลยครับ กินอิ่มเสร็จ กินอิ่มแล้วท้ายloveนี่คือสิหลับต่ออยู่ดอกพี่น้องเบิ่งตาเพิ่นเยิ้มเยิ้มล่ะ ยืนกินแบบสิหลับล่ะ ท้ายนี้แม่loveกับบ่มีหยังหลายนะพี่น้องเพราะว่า มันไปไหนไม่ได้ครับ ถ่ายแต่คลิปเก่าๆอยู่ที่เดิมหวังว่า FC คงจะไม่เบื่อก่อนนะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่องพายloveเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ